ไม่ได้มาเที่ยวนะคะ มาหาของกินรีบซื้อรีบกลับค่ะ ซื้อกลับไปกินบ้าน ก็ ต้องตุนอาหารไว้กินเย็นๆเลย อาจจะตุนกินถึงพรุ่งนี้เช้าด้วย พรุ่งนี้เช้าเป็นวันเกิดปุ๊นะคะ จริงๆแล้วตั้งใจ ที่จะไปทำบุญ แต่ก็ ไม่ไปดีกว่า ตอนนี้ไปไหนก็อันตรายไปหมด ก็อาจจะซื้อของไว้ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าก็พอแล้ว วันเกิดปีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่มีกินเลี้ยงไม่มีอะไรใส่บาตรแล้วก็ อาจจะสวดมนต์ อยู่กับบ้านอะไรประมาณนี้ เมื่อกี้ปุ๊ก็มีความรู้สึกเหมือนจะเป็นลม อยู่ดีๆก็แบบ ร้อนเหงื่อแตก ทั้งๆที่นั่งอยู่ในห้องแอร์แบบเย็นมาก แต่แบบ เสื้อเนี่ยเปียกเลยอะแล้วก็ไม่มีแรงลุกก็ไม่ได้ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไร ไม่รู้ว่าน้ำตาลมันตกลงมาหรือเปล่า เพราะว่า ปุ๊กินอาหารเสริม ลดน้ำตาลด้วยควบคู่กับกินยาหมอด้วย เราก็ไม่รู้นะ เราออกมาข้างนอกด้วยไง ถ้าเกิดอยู่ในบ้านเราก็จะเจาะเช็คน้ำตาลได้ แต่ตอนนี้เมื่อกี้ปุ๊ กินน้ำหวานไปแก้วหนึ่ง แล้วก็ อมวิตามินซีไปค่อยยังชั่ว